สวัสดีครับ สวัสดีก่อนสิ้นปีนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสิ้นปีนะครับ ที่เราจะทำงานแล้วก็ขายรถวันนี้นะครับ เราก็จะขอหยุดยาวนะครับ วันที่ สามสิบ ถึงวันที่สองนะครับ ถึงวันที่สองนะ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง นะครับ สี่วันเนาะ ก็ ใครที่ยังสนใจรถนะครับ แล้วก็ก็ทักแชทโทรหาเราได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เนาะรถคันไหนที่ยังอยู่ยังว่างอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนาทีละคันเนาะก็จะบอกก่อนนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross นะครับ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับรีวิวให้ดูแล้วเนาะรถคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ รถปีใหม่ปียี่สิบเอ็ดเลยไมล์สามหมื่นนะคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับฟรีดาวน์ หมื่นสี่พัน นะ รถสภาพสวยๆนะครับรถปีใหม่เลยคันนี้ไมล์สามหมื่น คันนี้เป็นตัว Fortuner นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับรถปีสิบเอ็ดนะ ไมล์สองแสนห้าหมื่นนะครับ ผ่อนประมาณหมื่นเหมือนกันนะครับใครชอบคันไหนสีขาวนะครับก็ทักหาโทรหาผมได้เลยนะครับ รถคันไหนอยู่อีกอ่ะนี่ก็ยังอยู่นะ คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะสามศูนย์ หกสองทะเบียนคันนี้เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo นะครับชุดแต่งรอบคันสีขาวนะครับ สนใจทักหาผมได้เลยนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นสีดำอ่าสีดำนะครับรถเป็นสีดำนะ Fortuner สีดำ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบสาม ไม่แสนหกผ่อนประมาณหมื่นนะทุกคันเลยประมาณหมื่นนะครับ ใครอยากจับจองคันไหนนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ ก็สิ้นปีใหม่แล้วเนาะ ก็ จะหารถไปใช้ต้นปีนะครับโทรหาผมได้เลย Fortuner คันนี้นะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตีว่า เจ็ดแสน กว่าแล้วกันรวมประกันรวมอันอื่นด้วยนะ ตีว่า เจ็ดแสนสามหมื่น ประมาณนั้นคันนี้ รวมทุกอย่างนะประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น นะแม็กแต่งเรียบร้อยขอบยี่สิบ สวยสวยเดิมๆมีแต่งเฉยๆแต่งใหม่อย่างเดียว คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน สีเทาดำ สีสวยๆสภาพกริบๆนะครับ รถสภาพเดิมๆพร้อมขับขี่พร้อมใช้งาน อ่า อันนี้คือที่เหลืออยู่นะที่เหลือก็คือขายไปแล้วนะครับ ที่ยังไม่ติดจองนะ ยังไม่ติดจองนะครับ มีอยู่ประมาณหกคันคันนี้ขับสี่ด้วยนะ หกเจ็ดคันอีกคันหนึ่งเป็นอินโนวานะ อินโนวานะครับคันนี้อินโนวา อินโนวานะครับเป็น สองจุดแปด จี นะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปีสิบแปดไมล์แสนหกนะครับเชื้อเพลิงดีเซล รถสวยๆประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับรถสภาพเดิมๆหกแปดแปดสี่คันนี้ใครสนใจนะครับ ทักหาผมโทรหาผมได้เลยนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับมีให้เลือกอยู่เรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อย คันนี้หนึ่งสามสามหกอ่า สีบอลเงินนะครับ สีบอลเงินกระจังหน้า โครเมียมห้าแถบแบบนี้นะครับ ทะเบียนสวยๆสีกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับยางเรนเจอร์ ยางเรนเจอร์ปีใหม่ดอกเต็มๆนะครับ รถคันนี้ใครอยากได้นะหูสีโคตรสวยนะครับ สีโคตรสวยโคตรแจ่มนะครับ คันนี้อยากได้ใครอยากได้ของแถมอะไรโทรหาผมได้เลยนะตัว V ด้วย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ก็อัปเดตให้ได้ดูกันนะครับรถเดิมๆสภาพกริบๆนะครับ เอาไว้ขับขี่เอาไว้ใช้งานนะครับ รับรองว่าซื้อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์หรือ ตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มา และนี่คือรถของเรานะครับ ก็อัปเดตให้ดูเนาะจริงๆมีอีกตรงโซนนู้นอีกนะอีกประมาณสิบเกือบสิบคันเลยนะครับ อยากได้สักคันไว้ใช้นะครับแนะนำให้โทรหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วันนี้เป้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับปีใหม่ก็ไปขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับเที่ยวให้สนุกเนาะ ก็ เดินเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับไปหาพ่อแม่นะครับก็เอาเงินไปฝากพ่อฝากแม่เนาะแล้วก็เอารถขับกลับบ้านกันไปนะครับใครที่ได้ไปนะผมดีใจด้วยนะครับ วันนี้เป้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเป้ก็จะกลับบ้านพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับมีความสุขนะครับในสุขสันต์วันปีใหม่นะครับวันนี้เป้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ